เพ่งพากันตั้งสติสำรวมใจของตนให้แน่วแน่อย่าส่งใจไปทางอื่นเวลานี้เรามาประชุมกันเพื่อฝึกผนกายฝึกผนจิตอันนี้ให้สง,งบกาย ก็นั่งอยู่นิ่งๆใจก็มีสติสัมปชัญญะสำรวมอยู่ภายในเน่ว่าเราประครับประคองให้จิตนี่มันตั้งอยู่ภายในอย่าให้มันต้องการคิดนึกไปตามเรื่องราวต่างๆ ที่เคยคิดเคยนึกมาแต่ก่อนต้องระมัดระวังเพราะว่าจิตใจนี่มันย่อมชอบคิดไปในเรื่องอดีตที่ล่วงมาแล้วมันยึดถือเรื่องใดไว้มันก็ชอบจกันกน้อมเอาเรื่องนั้นมาคิดมักวิจารณ์อยู่เสมอทำให้ใจสงบลงไม่ได้ เวลานี้เป็นเวลาที่เราจะต้องทำความสงบใจไม่ใช่เวลาคิดอ่านการงานต่างๆเราต้องแบ่งเวลาเวลาทำความสงบใจก็สงบจริงๆหยุดคิดหยุดนึกตั้งสติควบคุมจิตนี้ให้หยุดคิดลงไปจริงๆเลยทีเดียว ทำเล่นไม่ได้การฝึกฝนจิตนี่นะอาศัยสติสมัมปชัญญะนีนะ่เป็นกำลังควบคุมจิตตรงนี้จิตนี้ถ้าขาดสติสมัมปชัญญะนี่แล้วเหลวไหลใช้การไม่ได้เลยทำการงานอะไรก็สำเร็จรู้ร่วงไปไม่ได้เลยเพราะว่าใจมันไม่ตั้งมัน่น <c oughs> พอคิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วยังไม่ทันรู้แจ้งเดี๋ยวมันก็กลับไปคิดเรื่องอื่นต่อไปเช่นนี้ก็เลยไม่มีทางที่จะรู้แจ้งได้เลยแต่ละเรื่องแต่ละอย่างจิตใจก็เลยเกาะเลยคล้องอยู่ในอารมณ์ต่างๆปรงก็ไม่ตกวางก็ไม่ลง จิตใจที่เลื่อนลอยนั้นท่านอุปมาเหมือนอย่างลิงที่กระโดดโลดเต้นไปตามป่าคว้าใส่กิ่งนี้วางกิ่งนี้ก็คว้าใส่กิ่งโน้นน้อยต้นนักที่จะมีผลให้ได้บริโภคก็ต้องดิ้นไปอย่างนั้นแหละกระโดดโลดเต้นไป จนไปเจอผลไม้เข้านน้นนะอ่ามันก็จึงจะหยุดนิ่งกินผลไม้นั้นต่อไปจิตใจคนเราก็เป็นเช่นนั้นแหละอันที่มันดิ้นมันคิดปรุงแต่งไปต่างๆนานาน,านี่ก็เพื่อมันแสวงหาความสุขนั่นแหละแสวงหาความพอนี่นะ เดี๋ยวนี้จิตใจมันหิวอยู่มากมันหิวความสุขมันหิวความพอมันไม่พอมันไม่อิ่มเรื่องมันะนะทีเมื่อเราฝึกฝนเข้าไปพยายามฝึกสติสมถะเสียยควบคุมจิตนี้เข้าไปเรื่อยๆพยายามให้มันหยุดมันนิ่งเมื่อพยายามไปไม่ท้อไม่ถอย สติมันแก่กล้าเข้าไปแล้วมันก็ทำให้จิตนี่หยุดนิ่งลงได้น,นั่นเองเหมือนอย่างลิงมันไปเจอผล,ลไม้แล้วนั่นนะมันก็หยุดนิ่งเก็บผลไม้นั่นกินตามสบายเมื่อมันยังไม่ทันพบกับผลไม้นี่มันก็ต้องกระโดดโลดเต้นเลื่อยไปอย่างนั้นจนิตใจนี้ก็เป็นอย่างนั้น แต่อันลิงนะไม่มีควบไม่มีใครควบคุมมันนะมันก็ไปเรื่อยเปื่อยไปงั้นนะแต่คนเราเนี่ยจิตใจเนี่ยตัวเองเนี่ยควบคุมตัวเองเมื่อได้ฟังคําสอนของพระพุทธเจ้าแล้วมาเห็นโทษแห่งการปล่อยจิตให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปยินดียินรายเสียใจดีใจไปว่ามันมีโทษการปล่อยใจให้เลื่อนลอยไปอย่างนั้นนะเมื่อมาเห็นโทษ อย่างว่านี้แล้วก็ตั้งอกตั้งใจตั้งทําความเพียรควบคุมจิตตัวเองไปเรื่อยๆนี่มันก็ดีกว่าลิงระบัดนี้นะเพราะว่ามันรู้จักควบคุมจิตแต่ถ้าใครไม่รู้จักวิธีควบคุมจิตตัวเองหรือไม่ปรารถนาที่จะควบคุมจิตใจตัวเองให้สงบให้นิง่ง มันก็ไม่แปลกจากลิงเท่าไหร่นักแบบนี้นะเป็นอย่างนั้นฉะนั้นทุกคนให้รู้ตัวบางทีตายแล้วก็อาจจะไปเกิดเป็นลิงก็ได้ใครไม่รักษาจิตใจตัวเองคนทั้งคนมันก็มีจิตดวงเดียวนี่แหละเป็นแก่นการที่บุคคลมาทําบุญคุศลคความดีต่างๆหมู่นี้ก็เพื่อจิตดวงเดียวนี้ เพื่อให้จิตดวงนี้เนะี่ยมันสง,งบมันมีความสุขเมื่อมันสง,งบได้มันก็มีความสุขไอความสง,งบกับความสุขนั่นเป็นของคู่กันนี่ให้เข้าใจการที่จิตมันจะสง,งบได้ก็เพราะว่ามันอิ่มอยู่ในความดีเมื่อเพ่งเข้าไปภายในน,นี่เห็นบุญกุศลเห็นคุณอันประเสริฐ ตั้งอยู่ในใจนี่บาปไม่มีอยู่ในใจิตใจมีแต่บุญแต่คุณตั้งลงในจิตใจนี่อย่างนี้นะ,ะธรรมดาบุญคุณนี่เป็นของเย็นเมื่อมันเกิดขึ้นในจิตใจนี่ก็ทำให้ใจนี้เยือกเย็นสบายเมื่อใจสบายอย่างนี้มันก็สงบได้มันก็ไม่หิวแบบนี้นะ,ะมันก็ไม่ดิน้นรนไปใน,ในเรื่องอื่นๆใด เพราะมันได้ความเย็นใจได้ความสบายใจเนื่องจากว่าตนสั่งสมบุญคุณให้เกิดขึ้นในดวงจิตของตนนี่สั่งสมอย่างไรสั่งสมบุญคุณนะก็เรามีสีิควบคุมจิตไว้ไม่ให้มันยึดเอาเรื่องชั่วมาไว้นี่ให้มันดำริติตองแต่เรื่องดีเรื่องที่ เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นถ้ามันชอบจะคิดอย่างนี้นะก็ให้มันคิดไปในทางที่มันเป็นประโยชน์ตนและผู้อื่นคิดไปในทางที่มันเป็นเกื้อกูลแก่ความสงบใจเช่นอย่างว่าเมื่อคิดถึงชีวิตนี่มีประมาณน้อยน้อยนิดเดียวหนึ่งแล้วคิดถึงว่าอัตภาพร่างกายนี่มันมีความตายเป็นที่สุด ตายแล้วก็ไม่มีใครเอาอะไรติดตัวไปได้อย่าว่าแต่เงินทองเลยอัตภาพร่างกายที่เป็นของห่วงแหนอยู่นี่นะก็ยังเอาติดตัวไปไม่ได้เลยสาอะไรเงินทองของภายนอกนู่นนะมันจะติดตัวไปได้เมื่อมันนึกมันวิจาร์ณลงไปอย่างนี้เนะใจมันก็อดเข้ามาแล้วมันจะไม่ดิ้นไปในอารมณ์ต่างๆนะนี่เรียกว่า กรรมวิธีที่จะให้ใจมันสงบลงไปนะพระศาสดาทรงสอนไว้หลายอย่างอย่างนี้เ <c oughs> มื่อมานึกถึงความตายนี่แหละมาเห็นชีวิตนี่มีน้อยนิดเดียวเนี่ยใจมันจะได้หดเข้ามามันมันจะไม่ยืดออกไปตัณหามันก็เบาลงความอยากได้อะไรต่ออะไรมันก็น้อยลงเพราะมันมองเห็นความตายลำไรอยู่แล้วนี่ แล้วชีวิตนี่จักไม่เป็นจักอยู่ในโลกนี้ไปไม่ได้นานเลยก็รู้กันดีอยู่แล้วนี่บางคนก็อายุมาถึงห้าสิบหกสิบปีมาแล้วอย่างนี้นะมันจะมีอะไรอายุไขคนเราเจ็ดสิบห้าปีเท่านั้นนะทุกวันเนี้ยถ้าเลยนั้นไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยคอยแต่วันตายอยู่เท่านั้นเองเราจะไปสร้างความ จเจริญรุ่งเรืองอะไรต่ออะไรเหมือนอยางเมื่อยังหนุ่มนั้นทำไม่ได้เลยเพราะว่าบุญกุศลมันล่อยหลอลงไปแล้วกําลังกายก็อ่อนแอท่อแท้ลงไปเลยหูตาอะไรก็ไม่ปกติเหมือนเดิมแล้วเมื่อนี้เรามาลำพึงถึงอัตภาพร่างกายถึงชีวิตเป็นอารมณ์อยู่เนี่ยมันก็ให้เกิดสังเวชสลดใจลงไปอ เนี่ยก็ทำให้ใจที่มันเคยทะเยอะทะยานดิ้นรลนไปในเรื่องต่างๆหมดนั้นนะมันโคดตัวเข้ามาได้เลยแบบนี้นะ,ะนโดยเฉพาะจิตที่มันคิดไปในทางอากุศลนี้นะมันจะได้ยุติลงนะเพราะว่าสติมันเตือนตนนะถ้าหากว่าจิตคิดเป็นอกุศลอยู่อย่างนี้ หากเพื่อความตายมันมาตัดรอนชีวิตนี่ในขณะที่จิตคิดเป็นอกุศลอยู่อย่างนี้ตายแล้วมันจะต้องไปสู่อาบายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้นแน่นอนเลยอย่างนี้พอมาเตือนตอนได้อย่างนี้มันก็หยุดคิดไปในทางอากุศลแล้วเช่นอย่ญญาว่าคิดกโกรธคนนั่นเกลียดคนนี้คิดจะเบียดเบียนคนโน้นคนนี้อะไรอย่างว่านี่นะนี่แล้วว่าจิตคิดเป็นอกุศลนะ่ะ มันจะได้ยุติลงเนี่ยเมื่อมันเตือนตนได้อย่างว่านี่นะแล้วมันก็เป็นความจริงเสียด้วยอย่างเช่นเช่น,ชนท่านแสดงไว้ในตำราเรื่องพระเจ้าอาโศกะมหาราชผู้เป็นใหญ่ในประเทศอินเดียหลังจากพระพุทธเจ้าพรนินิพานมาแล้วได้สองร้อยกว่าปีมามีศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนาทำบุญสุนทานเยอะทีเดียว แต่ว่าไม่ได้ฝึกฝนอบรมจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ด้วยดีเรียว่าให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณอย่างเต็มที่ทีนี้เมื่อเวลาเจ็บหนักลงไปบรรดาพวกเสนาอมา์ทั้งหลายก็มาวิจารณ์กันว่าพระราชาพระองค์นี้ใช้จ่ายพระราชาทรัพย์อันนี้นะฟุ่มเฟือยเหลือเกิน ทำให้ผู้อยู่เบื้องหลังนี่จะต้องขาดแคลนลำบากทำบุญให้ทานก็ทำเกินขอบเขตอย่างนั้นพอได้ยินเสียงเสนาอามาตวิจารณ์กันอย่างนั้นก็เสียพระไทยกลุ่มโอกลุ้มใจน้อยเนื้อต่ำใจเรีว,ว่าก็โกรธให้เสนาอามาตนั่นแต่ว่าทำอะไรกับเพื่อนไม่ได้เพราะว่าตนมันหมดโอกาสแล้ว อาการมันเพียบหนักเต็มทีแล้วขั้นพอตายลงอย่างนี้เลยก็ไปเกิดเป็นงูเหลือมเอาหางเกี่ยวต้นไม้เอาหางเกี่ยวกิ่งไม้แล้วก็เอาหัวมุดลงไปหากินปลาอยู่ในน้ำมาหาสมุทรทะเลนน่นแต่ก็ยังดีท่านได้ลูกสาวลูกชายออกบวช บำเพ็ญไปก็ได้สำเร็จอรหันเช่นพระมหินทัตเถระเจ้าได้เข้าฌานพิจารณาเห็นว่าบิดาของตนตายแล้วได้ไปเกิดเป็นงูเหลือมจึงได้เหาะไปตักเตือนให้ระลึกถึงบุญถึงกุศลความดีที่ตนทำมามากมายนั่นเป็นอารมณ์เมื่อได้รับตักเตือนอย่างนั้นมานึกถึงบุญถึงกุศลความดีที่ตนทำมา ได้แล้วก็เลยตายจากงูเหลือมก็ไปเกิดสวรรค์ได้นี่แหลต้องคิดดูให้ดีพระเจ้าอาโศกามหาราชนี่ได้สร้างพระวิหารถึงแปดหมื่นสี่พันห้องแล้วก็ได้อัญเชิญพระบรมมสารีธิกธาตของพระเจ้าไปประดิษฐานไว้ในพระวิหารนั่นมากมายแล้วก็ทำบุญฉลองอยู่ทั้งเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน อย่างนั้นนะแล้วเมื่อเวลาได้กระทบกับเรื่องที่ไม่ดีไม่งามต่างๆขึ้นมาจิตใจยังเศร้าหมองขุนมัวไปด้วยความโกรธความน้อยเนื้อต่ำใจความโศกเศร้าเสียใจอะไรต่ออะไรนั่นแหละลองคิดดูวเวลาจวนจากสิ้นชีพทำลายขันอย่างนั้นถ้าว่าปล่อยใจให้เศร้าหมองขุนมัวอย่างว่าเนี่ยทุกขติก็เป็นอันหวังได้เลยทีเดียว แต่นี่เดาว่าเพื่อนมีบุญมากแต่จิตใจเป็นอกุศลก็ไม่มากเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นถึงไม่ได้ไปน,นรกเพียงแค่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเท่านั้นแหละ <c oughs> ถ้าหากว่าไม่ได้ทำบุญกุศลมากมายมาอย่างนั้นน่ะสงสัยว่าจะต้องไปน,นรกแน่นอนทีเดียว <c oughs> เป็นอย่างนั้น <c oughs> เพราะฉะนั้นแหละให้พึ่งพากันระมัดระวังให้ดี จิตใจอันนี้นะจิตใ,ใจของปุถุชนเนี่ยยังไม่รู้แจ้งในอริยสัจธรรมทั้งสี่นี่มันย่อมวันไว้ไตามอำนาจของกิเลสบาปประรมได้อยู่เป็นอย่างนั้นแล้วท่านผู้ใดเป็นผู้วันรลุอริยมรรคอริยผลเช่นเป็นพระโสดาบันบุคคลแล้วอย่างนี้ท่านผู้นั้นเป็นผู้มีใจตั้งมั่นอยู่ในกุศลแล้วตั้งร้อยเปอร์เซนเลย แล้วกันละบาปได้ขาดเด็ดไปแล้วเพราะฉะนั้นจิตของท่านจักไม่ดำริไปในทางอาคศลนะนั่นเอแต่พุทธชนนี่ยังละกิเลสบาปประทำนั่นให้ขาดเด็ดยังไปยังไม่ได้เลยคว่าละได้กัละได้เป็นบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองนะไม่ได้ละได้หมดนั่นหละ แต่สำหรับพระโสดาบันแล้วขึ้นชื่อว่าสิ่งใดเป็นบาปแล้วนัท่านละหมดไปเลยละได้หมดแต่อย่างนั้นริงอยู่ในตำราท่านก็กล่าวว่าพระโสดาบันนี่ความโลภความโกรธค,ความหลงก็ยังมีอยู่แต่ว่าความโลภนในใจของพระโสดาบันนั้นไม่ไม่เป็นสิ่งที่จะบันดาลให้ท่านทำบาปอาคุลได้หมายความว่าอย่างนั้น พอมันคิดขึ้นมาเท่านั้นแล้วรู้ตัวแล้วเพื่อนก็กำหนดละไม่ถึงกับได้ลงมือทำด้วยกายพูดด้วยวาจาให้เกิดเป็นบาปอุศลขึ้นไม่ถึงขั้นนั้นให้เข้าใจกันความโกรธก็เหมือนกันเนี่ยเมื่อมีอะไรกระทบกระทั่งเข้ามาบางทีเผลอเผโกรธขึ้นมาบ้างแต่ไม่ถึงกับว่าลงมือทำบาปด้วยกายและพูด บาปพูดในสิ่งที่เป็นบาปด้วยวาจาเพราะอาศัยความโกรธนั่นเป็นเหตุไม่ไม่ถึงขั้นนั้นแม่โกรธขึ้นมารู้ตัวแล้วก็รีบระงับทันทีไม่ถึงกับเลยลงไม้ลงมือทำในสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษนี่นะคุณธรรมของพระโสดาบันเป็นอย่างนี้แม้ว่าพระโสดาบันท่านยังจะมีความหลงอยู่ แต่ความหลงอันนั้นก็อย่างว่านั่นแหะไม่ถึงกับว่าให้เป็นมิจฉาทิฏฐิจะต้องเห็นผิดเป็นชอบไปอย่างนี้ไม่มีก็หลงไปบางสิ่งบางอย่างชั่วครูชั่วเวลาเดี๋ยวก็รู้ตัวพอรู้ตัวแล้วก็ตั้งสติใหม่ดำเนินไปในทางที่ถูกต้องต่อไปนี่เป็นคุณธรรมของพระโสดาบันเป็นอย่างนั้นแต่พุทุชนนี่ มันไม่แน่บางทีมันก็ลงมือทำบาปได้อยู่บางคนก็อาจจะไม่ทำอาจจะพยายามรักษากายวา,าจาใจของตนให้สม่ำเสมอไปจนตลอดชีวิตก็ได้แต่หากว่าไม่ได้บรรลุมรรคผลก็มีอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นบนสวรรค์นันะ่นมันจึงมันจึงมีทั้งกัลยาณนชน แล้วมีทั้งพระริยบุคคลอยู่บนสวรรค์นั่นนะไม่ใช่มีตั้งแต่คนธรรมดาสามัญเฉยๆนะพระริยเจ้าก็มีอยู่นับแต่สวรรค์ชั้นดาวริงเนี่ยขึ้นไปเช่นพระโสดาบันเมื่อได้บรรลุโสดาบันจะเป็นมนุษย์นี้แล้วตายแล้วก็ไปเกิดสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งในหกชั้นนะั่นนะเพราะว่าท่านยังละสังโยชน์เบื้องบนยังไม่ได้ เทียงแต่ละสังโยชน์เบื้องต่ำนี่สังโยชน์สามนี่ได้เท่านั้นเองเพราะว่าสังโยชน์คือกิเลสเครื่องขู่กิจของสัตว์โลกทั้งหลายในมีถึงสิบอย่างนู่นเป็นอย่งนั้วันนี้พระโสดาบันนั้นละได้สามกับพระสกิทาคามีเนี่ยละสังโยชนนี่ได้สามกับบรรเทาความโลกโกรธหลงนี่ลงได้ สำหรับพระสะกิทาคามีนะพระอนาคามีละสังโย์ได้ห้าละสังโย์เบื้องต่ำได้ห้านี่แหละสำหรับพระอาหารหันต์แล้วละได้ทั้งสิบเลยเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพึ่งพากันเข้าใจสังโยตก็หมายเอากิเลสนั่นหมายเอาจิตใจที่คล้องอยู่ในกิเลส เป็นขั้นขั้นไปดังกล่าวมานั้นสุดแล้วแต่ใครกำจัดกิเลสออกไปได้เท่าไรส่วนใดที่ยังละไม่ได้จิตมันก็คล่องอยู่ในกิเลสประเภทนั้นต่อไปนี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นแหละคนเราเกิดมาในโลกนี่จึงจำเป็นต้องประกอบผู้สนคุณงามความดี ก็เพื่อที่จะให้กุศลคุณงามความดีนี่มาเป็นกำลังใจได้ทำความภาคเพียรพยายามละกิเลสตัณหานี่ให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจเพราะว่ากิเลสมันก็มีอิทธิพลนะไม่ใช่มันไม่มีอิทธิพลนะทีนี้จิตใจนี้ถ้าไม่มีบุญคุณนี่เป็นกำลังใจแล้วมันก็สู้อำนาจกิเลสไม่ได้เป็นอย่างนั้น เช่นอย่างว่าความโลภอย่างนี้นะเมื่อบุคคลไม่มีทานวัตอยู่ในใจมันก็สู้ความโลภไม่ได้ความโลภมันก็มาปั่นจิตให้คิดเพ่งเล็งอยากได้อะไรต่ออะไรไม่มีที่สุดเลยอะโดยเฉพาะ,ะเลรว่าอยากได้สมบัติของอื่นนั่นแหละมาเป็นของจนนะมเมื่อความโลภมันหนาแน่นขึ้นในใจแล้วนะเป็นอย่างนั้นทีน,นี้บุคคลใดมาฝึก,กจิตใจให้ยินดีในการบริจาคทาน จนติดนิสัยเข้าไปอย่างนี้แล้วความโลภอย่างว่านั้นมันครอบงําจิตใจไม่ได้เลยเพราะว่าใจมันยินดีอยู่ในทานแล้วอยู่ในการเสียสละแล้วแต่ของของตนนะตนยังสละออกให้ทานได้เรื่องอะไรที่เราจะไปโลภไปแย่งชิงเอาของผู้อื่นมาเป็นของตนนะมันเป็นไปไม่ได้ไอคนที่ไปแย่งชิงเอาของผู้อื่นเป็นของตนนี่นนเพราะว่า ของของตนที่หามาได้นี่ก็ตัาน,นีไม่ยอมแจกแจงให้ใครเลยอย่างนี้นะแล้วของที่ตนมีอยู่นี่มันก็ไม่จุใจไม่พอใจนะอยากจะได้ให้มากกว่านี้อีกอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นมันถึงได้ไปแย่งสิงเอาของผืนมาเป็นของตนนะความโลภมันจึงหนาแน่นขึ้นในจ,ใจิตใจเพราะมันไม่มีฐานะใหม่อยู่ในใจ ผู้ใดมีทานาไม่ยอยู่ในใจแล้วความโลภครอบงำจิตใจไม่ได้ผู้ใดมีเมตตากรุณาธรรมอยู่ในใจมากมากแล้วความโกรธครอบงำจิตใจก็ไม่ได้นี่เลยผู้ใดมีภาวนามีสติสมัมปชัญญะทำความรู้ตัวอยู่เสมอๆอ,อย่างนี้ความหลงครอบงำจิตใจก็ไม่ได้รู้อยู่นี้รู้ว่าร่างกายนี้ก็เป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ไม่เปยไม่ตามใจหวังนี่มันมีสติระลึกได้อยู่อย่างนี้รู้ได้อยู่อย่างนี้แล้วมันจะไปหลงไปเมาถือเนื้อถือตัวว่าตนเป็นผู้ดีวิเศษกว่าคนอื่นไปเที่ยวยกโทษคนอื่นยกตนขึ้นแล้วก็ข่มคนอื่นอะไรทำนองนี้มันเป็นไปไม่ได้คนที่มีสติมีปัญญามองเห็น อัตภาพร่างกายนี่เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่เสมอเสมอไปอย่างนี้คนผู้นั้นจะเป็นคนที่เรียกว่าอ่อนโยนไม่แข็งกระด้างกระเดื่องไม่ยกตนไม่ข่มผู้อื่นเลยคนที่ชอบยกตนข่มผู้อื่นยกโทษผู้อื่นตีเตียนผู้อื่นบ่อยๆเนี่ยคนผู้นั้นแหละมันหลงอะ่ะหลงขันห้านี่เลยหลงสําคัญว่าตนเป็นตัวเป็นตนเป็น ของของตนจริงจังอย่างนี้นะแล้วก็สำคัญว่าตนดีกว่าคนอื่นซ้ำเหตุนั้น,นถึงชอบไปยกโทษคนอื่นทั้งที่ตนนั้นก็ชั่วอยู่มีความชั่วติดตัวอยู่แต่มองไม่เห็นความชั่วของตัวเองมองเห็นแต่ความชั่วของคนอื่นนี่เรียกว่าหลงนะนั่นแหละผู้มีภาวนาฝึกสติสัมปชัญญะให้รู้ตัวอยู่เสมอ ่อนจะทำอะไรพูดอะไรก็ระลึกได้เสียก่อนว่าเราจะทำอย่างนั้นเราจะพูดอย่างนั้นควรหรือไม่ควรมีโทษหรือไม่มีเนี่ยเมื่อระลึกได้อยู่นี่นะถ้ารู้ว่ามันมีโทษก็ไม่ทำไม่พูดถ้ารู้ว่ามันมีคุณเป็นประโยชน์ตอนละผื่นก็ทำลงไปพูดไปมันก็เป็นประโยชน์ตอนละผื่นเรื่อยไปอย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นคนไม่หลงไม่เมา ในสังขารน,นามรูปอันนี้เมื่อไม่หลงแล้วก็สามารถใช้ขันห้าอันนี้ประกอบกุศลคุณงามความดีให้เป็นประโยชน์ตนและพวกอื่นได้ตลอดถึงบำเพ็ญจิตตภาวนาทำใจให้สงบระงับเจริญปัญญาอันสุขุมรุ่มลึกให้บังเกิดขึ้นได้คนที่ไม่หลงไม่ลืมตัวไม่สํำคัญผิด อย่างที่กล่าวมาแล้วนั่นนะเพราะว่าจิตใจมันอ่อนโยนนี่คนไม่ถือเนื้อถือตัวนะปล่อยวางร่างกายนี้ตามสภาพเมื่อรู้ว่าร่างกายไม่ใช่ของเราแล้วเราก็ไม่ไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับมันนะอย่างนี้แหละเมื่อเป็นเช่นนี้จิตใจมันก็อ่อนโยนลงไปน้อมลงสู่ความสงบมันก็ลงได้ง่าย มันไม่แข็งกระด้างมันเป็นอย่างนั้นให้พากันเข้าใจผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยหวังความก้าวหน้าแล้วก็ต้องเจริญไตรลักษณะญาณเนี่ยให้มันแจ่มแจ้งอยู่ในใจเสมอเสมอแล้วก็อย่าไปชอบยกโทษผู้อื่นอย่าไปชอบยกตนข่มผู้อื่นใครอย่าทำดีทำชั่วอะไรก็เป็นสิทธิของเขาอย่าไปเพ่งเล็งคนอื่น ให้เพ่งเข้ามาหาตัวของตัวเองนี่ปรับปรุงตนเองนี่ให้เป็นศีลให้เป็นธรรมให้ตรงต่อคำสอนของพุทธเจ้าเมื่อบุคคลที่ไม่มีความภาคเพียรพยายามสำรวมจิตใจของตนอย่างว่านี่นะมันอาจเกิดความเห็นผิดขึ้นมาได้ครับเวลาใดเวลาหนึ่งเป็นเช่นนั้นเมื่อความเห็นผิดเกิดขึ้นแล้วในภายในจิตใจแล้วมันก็ ใช้กายทำใช้วาจาพูดแต่ในสิ่งที่มันผิดนั่นแหละมากกว่าทางที่มันถูกต้องนะเพราะว่ากายวาจานี่มันอยู่ใต้บังคับของจ,จิตใจเมื่อใจเห็นผิดแล้วมันก็ต้องใช้กายวาจาทำผิดพูดผิดแน่นอนเลยถ้าเมื่อใจมันเห็นถูกแล้วมันก็ใช้กายวาจานี่ทำถูกพูดถูกความถูกต้องอันนั้นเมื่อมันรวมกำลังเข้ามาองาเข้าไปแล้ว มันก็กลายเป็นญาณความรู้ยิ่งขึ้นมาในจิตใจนั่นแหละเราอาศัยบุญกุศลนี่แท้ๆนะ,ะรวมกำลังกันเข้าแล้วทำให้เกิดปัญญาอันวิเศษขึ้นมาได้ภายในจิตใจนี่นะให้พากันเข้าใจคนไม่มีบุญไม่มีปัญญาหรอกอขอให้เข้าใจตามนี้ก็ก็ลองคิดดูพระพุทธเจ้าเป็นยังไงล่ะพระองค์สร้างบาร,รมีสิบประการก็คือสร้างบุญนั่นเองนะ เมื่อบุญพระองค์เต็มบริบูรณ์เนะี่จึงได้เกิดดวงปัญญาณวิเศษขึ้นตัดกิเลสข,ขาดจากสันดานได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณสมดังความมุ่งม,มาดปาณานีดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้